เช็คด่วนใครที่มีเลขสามสามอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับก่อนที่จะไปฟังความหมายแต่ละตำแหน่งของเลขสามสามฝากทุกท่านกดหัวใจคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับกดเซฟไปดูหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบถึงความหมายของคู่เลขสามสามกันนะครับเข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตผมธนภัทรเทวทำนายคู่เลขสามสามนะครับถ้ามาอยู่ในตำแหน่งความรักนะครับก็คือสองตัวท้ายนะครับก็จะมีผลให้เป็นคนเอาแต่ใจตนเองนะครับใจร้อนวู่วามพูดจาไม่เพราะเลยนะครับ อารมณ์ความรักก็รุนแรงด้วยนะครับกามราคะสูงนะครับฝ่ายเรื่องของกามราคะนะครับชอบใช้ความรุนแรงกับความรักนะครับอาจถึงขั้นใช้กำลังทำร้ายร่างกายนะครับ ของคู่รักได้นะครับดูภายนอกเนี่ยเป็นคนที่ดุร้ายพูดจาก้าวร้าวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจิตใจอ่อนแอนะครับในเรื่องของความรักเลยนะครับชอบให้คนรักเอาอกเอาใจนะแต่ตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผลนะครับแล้วก็ทะเลาะกันเพราะคำพูดและอารมณ์จึงทำให้ความรักนั้นไม่ราบรื่นนะครับและล้มเหลวได้ในที่สุดนะครับอาจารย์จะสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าคู่เลขสามสามนะครับไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับการงานการเงินนะครอบครัวหรือความรักหรือเลขกระทบนะครับไม่ควรใช้เป็นเลขไม่ดีไม่ควรใช้นะครับดังนั้นถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับอาจารย์ก็ขอทุกท่านกดหัวใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับกดเซฟไว้ดูนะครับหรือกดแชร์ให้คนที่รักเพื่อจะได้ทราบถึงความหมายของคู่เลขนี้กันนะครับฝากให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นผมธนภัทรเทวทำนาย